บทอาขยานบทหลักชั้นประถมศึกษาปีที่สการผจญภัยของสุดสาครบาทเดียวดังนางเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะงแงหาเห็นโยคีขีรุงพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบันพสแล้วซอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเทาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่โคตเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึงหนึ่งพึงได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจนระจาแม้นใครรักรักมังช่างช่างตอบ รอบคอบคิดอ่านนาานารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตา